สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรครับ สำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะก็คือแฮชแท็กนะจ๊ะนะจ๊ะนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นยังไงใช่ไหมครับผมแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจากคำว่านะจ๊ะเนี่ยเป็นคำพูดติดปากนะครับของนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมดราม่าเกิดขึ้นเนื่องจากใช้ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยนะครับผมซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่านะครับผมรีทวิตกันหนักมากเดือดมากชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวและล่าสุดตอนนี้รีไปมากกว่า 500,000 ครั้งแล้วนะครับผมทำให้ชาวโซเชียลเองเนี่ยแล้วก็เหล่าคนบันเทิงนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะฮะซึ่งก็มีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับในทางของคนเห็นด้วยเนี่ยก็ เขาบอกว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดติดปากคำพูดธรรมดานะครับส่วนในฝั่งของความคิดเห็นที่เขาค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยเนี่ยเนื่องจากมันใช้ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยซึ่งณตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยตอนนี้ย่ำแย่มากๆนะครับผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะฮะกับนายกออกมาพูดแบบนี้นะครับผมชาวโซเชียลเนี่ยแสดงความเห็นว่าเล่นเกินไปหรือเปล่านะครับผมกับสถานการณ์ตอนนี้ซึ่งประชาชนเนี่ยตอนนี้โอ้โหไม่เล่นด้วยแล้วนะครับผมเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยปาไปมากกว่า 5,000 คนแล้วและมียอดเสียชีวิตมากขึ้นทุกๆวันด้วยนะฮะทำให้งานนี้โอ้โห หัวเราะไม่ออกแล้วนะครับทุกคนครับและวันนี้แน่นอนฮะทางรายการติดเทรนด์ของเรานะครับผมก็นำบทความความคิดเห็นของเหล่าคนบันเทิงนะฮะแล้วก็ชาวโซเชียลนะครับผมว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับผมเห็นด้วยหรือเปล่านะครับกับการแสดงออกพฤติกรรมต่างๆของนายกรัฐมนตรีนะฮะว่าการกระทำในครั้งนี้ในการพูดในครั้งนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับผมที่จะมาพูดเล่นพูดหยอกล้อในเวลานี้เนาะนะครับไปฟังความคิดเห็นคนแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนเขากำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินที่กำลังจะตกนะฮะแล้วนักบินหันหน้ามาหัวเราะใส่ อันนี้ก็คือชัดเจนเลยนะฮะว่าก็เปรียบเสมือนกับประชาชนตาดำๆตอนนี้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่แล้วผู้นำประเทศเนี่ยมาหัวเราะหรือว่ามาหยอกล้อพูดคุยเล่นกันซึ่งตอนนี้ประชาชนก็คือโอ้โห ขำไม่ลงแล้วนะฮะนั่นเองเนาะก็คือ ตรงตัวเลยแล้วกันเข้าใจง่ายๆนะครับผมมาที่ฝั่งของคนบันเทิงกันบ้างแล้วกันคุณมาช่าล่าสุดครับผมออกตัวแล้วนะฮะว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหงานนี้ชาวโซเชียลออกไปคอมเมนต์กันตรึมเลยนะฮะว่าขอบคุณที่ออกมา call out นะคะพี่ชาขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะ พี่ชาทำถูกต้องแล้วนะคะกับการออกมา call out การที่ออกมาครั้งนี้เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนมากนะครับไม่ได้แปลว่าชังชาติหรือว่าจะล้มล้างสถาบันแต่แค่ออกความคิดเห็นเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับผมของชาวโซเชียลเนาะมาที่คนต่อไปกันเลยนะครับแรปเปอร์ชื่อดังของเราท็อปเลซี่ล็อกซี่นะฮะเขาบอกว่าคอนเสิร์ตก็ไม่ได้เล่นเพลงก็ไม่ได้ทำนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะเขียนเพลงอะไรด้วยนะครับพอไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตออกไปข้างนอกเลยนะฮะไม่มี passion ในการเขียนเพลงนะครับผมวัคซีนดีๆก็ไม่มีนะฮะตื่นก็มาเจอแต่ข่าวแย่ๆผู้คนกำลังลำบากผมก็ช่วยไปหลายคนมากช่วยจนตัวเองกำลังจะแย่ไปด้วยอันนี้ก็เป็นในฝั่งของแรปเปอร์ชื่อดังนะฮะมาที่คนต่อไปกันเลยนะครับผมป้าแจ๋วของเรานั่นเองเนี่ยผู้กำกับละครชื่อดังนะฮะเขาบอกว่าไม่อยากโกรธใครไม่อยากโวยวายไม่อยากจะโทษใครด้วยนะฮะถ้าจะโทษก็คงต้องโทษเจ้าตัวนะครับผมก็คือไอ้โควิดบ้านี่แหละครับผมที่ไม่ใช่แค่เราต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวแต่ณตอนนี้นะครับผมคนทั้งในประเทศและก็ทั่วโลกก็คือตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหมดนะฮะทุกข์ด้วยกันทั้งโลกนะครับผมตอนนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่านะครับวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องพิธีกรต่างๆก็ออกมานะครับผมเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนได้ดีมากๆเลยนะฮะตอนนี้มีทั้งให้ไปฝากร้านในโพสต์บ้างแหละออกไปนะครับผมแจกจ่ายข้าวของให้กับประชาชนบ้างแหละนะครับช่วยเหลือนะครับผมในฝั่งของพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลต่างๆด้วยนะครับผมถือว่าโอ้โหเป็นกระบอกเสียงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากในตอนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ และล่าสุดนะฮะคุณวีวิโอเลตก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะเขาโพสต์ใน Twitter ว่าเยียวยาด้วยแฮชแท็กนะจ๊ะนะฮะโอ้โหอันนี้ก็สั้นๆนะฮะแต่ได้ใจความนะครับผม มาที่คนต่อไปเขาบอกว่าติดเชื้อทะลุ 4,000 ตายเกิน 50 ยังมีอารมณ์มาเล่นมุกตลกแล้วบอกว่าวันนี้มีความสุขสามัญสำนึกของการเป็นผู้นำมันหายไปไหนลืมไปสามัญสำนึกของคุณ ยังไม่มีเลยเนาะแฮชแท็กนะจ๊ะ อันนี้นะครับผมก็เป็นความคิดเห็นเนาะของเหล่าคนบันเทิงแล้วก็ชาวโซเชียลต่างๆนะครับผมอย่างไรก็ตามครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับทั้งเสียงส่วนมากแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับผมเอามาปรับจูนกันเนาะนะครับผมสิ่งไหนไม่ดีก็แก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าได้ผ่านมาดูข่าวนี้เนาะนะฮะก็อยากให้ฟังเสียงประชาชนให้เยอะขึ้นมากๆนะครับผมส่วนในฝั่งของประชาชนก็ตอนนี้ก็โอ้โหต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วนะครับผมซึ่งการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดก็คือเริ่มต้นจากตัวเราเองนั่นเองนะฮะครับผมอย่างไรก็ตามนะฮะอย่าลืมแล้วกันเนาะป้องกันตัวเองนะครับผมแล้วก็ป้องกันคนรอบข้างด้วยนะครับผมอย่าพยายามสัมผัสอะไรที่ไม่จำเป็นเนาะพยายามอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็สวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาด้วยแล้วกันนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากชาวทีวีพูลครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการของเราแล้วนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับผมว่าติดเทรนด์ EP หน้านะเราจะนำเรื่องราวนะครับผมฮิตติดเทรนด์อะไรนะครับผมมานำเสนอท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามได้ในรายการติดเทรนด์แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการติดเทรนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย